สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้เตรียมน้ำตาซึมกันทั้งประเทศสำหรับ FC แฟนคลับลูกชายแห่งชาติกับการโชว์เปิดศึกในเย็นวันนี้ทางไมค์หมดหนี้มีโพสต์ล่าสุดออกมาเกี่ยวกับการโชว์เปิดศึกในวันนี้ว่าต้อนรับวาเลนไทน์ไปกับโชว์เปิดศึกจากนักร้องรวยโชคไรอัลกาจบัณฑิตสุดพิเศษเพื่อทุกคนแด่ลมใต้ปีกวันนี้ห้ามพลาดแฮชแท็กไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชควันอังคารที่13กุมภาพันธ์นี้6โมงเย็นแฮชแท็ก Workpoint 23แด่ลมใต้ปีก FC แฟนคลับแม่ๆทุกท่าน6โมงเย็นวันนี้เตรียมเปิดหน้าจอรอน้ำตาซึมพร้อมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ